สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง YouTube นะคะเนาะ เอ่อของจิรพัฒน์นะพี่น้องเนาะ ก็สิได้มาเบิ่ง มื้อนี้มาเบิ่งเจ้านายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาเพิ่นไว้เฮือนค่ะ เพราะว่าส่วนมากส่วนมากจะออกเลี้ยงแต่ว่ามื้อนี้รู้สึกเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกเมื่อยก็เลยให้เพิ่นกินฟางค่ะนี่ บรรยากาศอยู่คอกควายเนาะพี่น้องเนาะคนเลี้ยงควายเนาะ เบิ่งเด้อ อาจจะย้อนแสงเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ย้อนแสง กำลังหามุมอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศให้เพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นก็เชิงสิประมาณนี้แหละเพิ่นบ่ happy ดอกแต่ว่าเจ้านายก็อยากสิ happy อยู่เพราะรู้สึกว่าเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะอากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะอากาศบ่ดีจ้ะ เลยให้เพิ่นอยู่เฮือนกัน สิงหาน้องอย่าดื้อนะงาลูก ก็สิเชิงสิมีปัญหาแหละพอพอคอกเลย อ่าพี่น้อง อายุห้าหกปีเนาะพี่น้องเนาะ พอคอกเขา บรรยากาศโดยโดยทั่วไปก็ ดีนะคะพี่น้องเพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้ววะเพราะว่าอากาศฝนแต่ก่อนนี่แถวๆนี่คือสิเละตุ่มเปะเบิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามานี่ก็คือว่าดีอยู่ นี่บรรยากาศโดยรอบของ ในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่มีหยังหลายค่ะ ก็สิมีเฮือนก็สิเชิงสิเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นแหน่จักหน่อยเพราะว่าเป็นคนมักปลูกต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีต้นไม้พันธุ์ไม้เยอะแยะเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ได้เพาะขายซื่อๆแค่มักปลูกเนาะพี่น้องเนาะอยากปลูกหยังก็ไปซื้อมาปลูกจ้ะ อืม นี่บรรยากาศนะคะพี่น้องอยู่เฮือนเด้อ โอ้แสงจ้าแท้จ้ะ แสงจ้าแห้งเนาะ ไงหนูหนู พอเห็นแม่จับกล้องแล้วพากันบึ่ง <laughs> เบิ่งเพิ่นเป็นพี่น้องเพิ่นมักกล้องเห็นพอเห็นเจ้านายจับกล้องแล้วก็บึ่ง ไงหนูดีโอ้โห หนูดีมาสักไพ่ มักกล้องเนาะพี่น้องพอเห็นเจ้านายจับกล้องแล้วก็แม่นว่าเป็นอื่น ว่าไงครับเพิ่ม กะทิ มื้อนี้บ่ได้เอาน้องกะทิออกมาเลยพี่น้องเอ้ย แนวบ่เห็นนอกจากแดดจ้าเพราะว่าพุ่นน่ะ โอ้น้องกะทิเห็นแวบๆไงคะลูก หนูได้อยู่บ้านนี่มันเนี่ย โอ้ยตายแล้ววะเนี่ยเจ้านายข่อยอีกตัวหนึ่ง หลายๆว่าไงคะ อันนี้แม่บอกจ้ะแม่บอก อืม ก็สิแยกเพิ่นเพิ่นเพิ่งคลอดลูกได้เดือนเข้าสองเดือนเนาะพี่น้องเนาะนั่นลูกชายเพิ่นสงสัยตายแล้ว ลูกชายเพิ่นนี่นอน ยิงแขวอยู่พี่น้อง นอนยิงแขวอยู่พุ่นนะ ไปซะละวะข้อยว่า เออ แล้วก็ มี เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิมีงัวตัวหนึ่ง ควายสิบกว่าตัวงัวตัวหนึ่งค่ะพี่น้องนี่งัวท้องแก่เด้อจ้ะนี่เพิ่นสิออกประมาณวันก็ก็บ่ฮู้ดอกเนาะเพิ่นผสมมาสี่มีนาเนาะสี่สี่พฤศจิกานี่เพิ่นก็ ครบเก้าเดือนเต็มนะจะเพิ่นสิออกก่อนหรือเพิ่นสิออกหลัง ออกก่อนสิบมื้อหรือหลังสิบมื้อก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะถึงครบรอบเพิ่นทับมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่มีงัวตัวเดียว แต่ตอนแรกก็บ่คิดว่าเพิ่นสิเลี้ยงเพิ่นดอกเนาะพี่น้องเผอิญว่าชะนี คนเฒ่าอะนะแม่แม่อะนะ แม่ของเจ้าของนี่แหละเพิ่น เพิ่นซื้อมาค่ะคนเฒ่าผัดอยากเลี้ยงซื้อมา เออ อยากเลี้ยง อายุเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าตอนเราซื้อมาประมาณเจ็ดสิบห้า อืมคนเฒ่าอยากเลี้ยงงัว ถ้าซื้อมาผัดเลี้ยงบ่เลี้ยงบ่ได้เห็นลูกเลี้ยงควายอยู่ เอามาให้พี่น้องเอามาให้เลี้ยงโอ้ข่อยละเมื่อยข่อยก็เลยต้องเลี้ยงมันก็เลี้ยงมาได้สองปีตั้งแต่เพิ่นมาอยู่ปีกว่าเนาะที่เพิ่นได้สองสองปีสามปีแล้วนี่ข่อยกำลังเพิ่งค่อยทับแล้วทับอีกเฟ้ยข่อยผสมเทียมมาสองเทื่อบ่ติดพี่น้อง ข่อยเพิ่งมาทับโตวังสี่มีนาของปีนี้แหละจังติด ก็เสียเวลาเลี้ยงไปหลายเติบเพราะว่านางก็เชิงคือเป็นสาวที่บ่แม่นสาวรุ่นๆแล้วล่ะเป็นสาวขนาดแล้ว อืม เฮ็ดจะได้ได้เราบ่มีความรู้ในการเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงงัว เพราะปกติก็สิเลี้ยงแต่ควายเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศก็สิร่มรื่นเด้อรอบเรือนก็สิมีแต่ต้นพะยูง ต้นพวกต้นพะยูงอะหลายเนาะพี่น้องเนาะปลูกเต็มเป็นทิวเป็นแถวทางเข้าเรือนเลย ปลูกพะยูงปลูกไอ้มะฮอกกานีเนาะพี่น้องมีต้นมะขาม มีสัก มีตะเคียนทองพี่น้องเนาะอย่างละต้นสองต้นเป็นคนมักอิหยังที่แบบบรรยากาศให้ร่มรื่นเนาะพี่น้องแบบบ่มักหยังที่มันแห้งแล้งน่ะ แนมเบิ่งแล้วมันบ่มันบ่สบายตาเนาะพี่น้องเนาะ เออเขาอยู่ข่อยนี่ก็ข่อยเพิ่งเริ่มปลูกต้นไม้ช่วงช่วงประมาณปี เขาเอิ้นหยังปี ปีหกหนึ่ง เออข่อยเพิ่งปลูกปลูกประมาณปีหกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หกหนึ่ง เออเนี่ย ข่อยเบิ่งต้นอันนี้ต้นพะยูงเนาะพี่น้องเนาะ ปลูก ต้นใหญ่แห้งกับว่านี่ปีหกปีปลูกหกหนึ่งเนาะปีนี้มันหกเจ็ดมันก็ประมาณหกปีเนาะพี่น้องเนาะ นะ ก็ใหญ่ไวอยู่มันก็มีต้นน้อยต้นต้นใหญ่พี่น้องแล้วแต่ว่าต้นใดมันได้น้ำอุดมสมบูรณ์ต้นนี้มันอยู่มันอยู่ไกลรางน้ำเพิ่นก็เทิงสิใหญ่ ใหญ่กว่าเขา อืม หกปี แต่ต้นนี้ก็ บ่ค่อยใหญ่ปานใดก็ตามสภาพแต่ว่าเบิ่งเจ้านายข่อยเพิ่นไอ้เจ้านายควายเพิ่นมักถูอะพี่น้องควายเพิ่นมักถู ก็สิเป็นประทงนี้ล่ะ อืมบรรยากาศหน้าเฮือนก็สิมีตะเคียนทองตอนแรกมีตะเคียนทองสองต้นผู้ใดมาเห็นก็ว่าเอาคือกล้าปลูกต้นตะเคียนอยู่หน้าเฮือนพี่น้อง บ่กล้าจะได้เนาะ คนมักต้นไม้บ่ได้ถือว่าสิเป็นหยังดอกแค่มักก็ปลูกเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาพิกุลทองลงต้นหนึ่งแต่ว่าก็บ่ไปไสมาไสแล้วพิกุลทองลูกสาวเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่าเจ้านายเพิ่นออกไปเพิ่นเห็นก็เงียบเงียบเพิ่นกินต้นมันน่ะกินกินใบมันน่ะนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยเอ้ย กระซามมันถอเนาะพี่น้องเนาะ ลมรื่นพี่น้องถึงหน้าร้อนคนอื่นเขาบ่มีต้นไม้ข้อยมีต้นไม้เด้อพี่น้องเนาะเราก็สิมาหาผูกเปนอนตามต้นหมอกต้นไม้เนาะ อ่าก็เลยสวัสดีทักทายกันค่ะมื้อนี้ ด้วยบรรยากาศโดยรวมล้อมงานก็เฮ็ดประมาณที่ร่มรื่นคนอื่นเพิ่นบ่มีต้นไม้ข้อยมีต้นไม้เนาะพี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะอาจจะแค่นี้ละสวัสดีทักทายกันค่ะ